สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับครูนุ้ยเช่นเคยนะคะ ในรายวิชา ดี เอ็ม แอล วันนี้ครูนุ้ยมีคลิปวิดีโอมาให้นักเรียนได้ดูกันค่ะ จะเป็นการวาดภาพวิวและการไล่สีนะคะ แล้วก็การใช้คำสั่งต่างๆในโปรแกรม Paint การวาดภาพเพื่อฝึกสมาธิและการใช้เมาส์ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะคะ เริ่มจากอันดับแรกนะคะ เปิดโปรแกรม Paint ที่แถบ Taskbar ค่ะ ถ้าเกิดตรงนี้ไม่มีก็สามารถดับเบิลคลิกที่ไอคอนหน้าเดสก์ท็อปได้เลยนะคะ แล้วก็สังเกตที่ Canvas ว่าขนาดพอดีกับหน้าจอการทำงานไหมนะคะ จะได้ไม่ต้องเลื่อนไปเลื่อนมา แล้วก็ขนาดให้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พอดีค่ะ อันดับแรกครูนุ้ยก็จะเลือกที่เส้น curve หรือว่ารูปโค้งนะคะ แล้วก็จะไป Edit สี เลือกสีลำดับที่หนึ่งค่ะ แล้วกดที่โอเค ก็จะมากดปุ่มชิปที่แป้นพิมพ์ค้างไว้นะคะ แล้วก็คลิกเมาส์ลากยาวไปเลยค่ะ แล้วก็ปล่อยเมาส์นะคะ ดึงเส้นโค้งขึ้นไปค่ะ ให้อยู่ระหว่างตรงกลางนะคะ แล้วก็ดึงขึ้นไปได้เลยค่ะ เลือกถังสีนะคะ แล้วก็เอามาเทค่ะ ทีนี้ถ้าเราอยากไล่ระดับเราก็ไป edit สีเพิ่มนะคะ ขึ้นไป แล้วก็กดเพิ่มหรือตกลงค่ะ แล้วก็ไปวาดเส้นที่สองได้เลยค่ะ ทำเหมือนเดิมนะคะ กดปุ่มชิปที่แป้นพิมพ์แล้วก็ลากยาว แล้วก็ปล่อยค่ะ แล้วก็ดึงเส้นโค้งขึ้นไป ทีนี้ให้นักเรียนสังเกตที่จุดนะคะ ที่ชิดขอบอะค่ะ ว่ามันมีรอยรั่วหรือเปล่า เพราะว่าถ้ามันมีรอยรั่วเวลาเราเทสีไปนะคะ มันจะกินพื้นที่ของสีอื่นๆไปด้วยค่ะ ถ้าไม่มีก็ย่อขนาดลงเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็เลือกถังสีนะคะ สีที่สองไปเทได้เลยค่ะ ถ้าจะวาดเส้นสีที่สามก็ edit สีแล้วเลือกระดับสีที่สาม แล้วก็กดโอเค แล้วก็เลือกที่ curve แล้วก็ไปวาดเส้นที่สาม กดปุ่มชิปค้างไว้ที่แป้นพิมพ์แล้วก็ลากยาวค่ะ แล้วก็ดึงเส้นโค้งให้มันโค้งขึ้นนะคะ เลือกถังสีเทสีที่สามค่ะ เออเอาอีกสักเส้นก็ได้นะคะ ถ้านักเรียนอยากได้ ถ้านักเรียนอยากได้เส้นที่สี่ก็สามารถวาดได้เลยค่ะ แล้วก็ไล่สีระดับที่สี่นะคะ ก็เลือกเส้น curve แล้วก็กดปุ่มชิปค้างไว้เช่นเดิมค่ะ แล้วก็ลากยาวไปค่ะ ดึงเส้นโค้งขึ้นค่ะ เลือกถังสีที่เทสีที่สี่นะคะ ทีนี้หลังจากที่เราได้ภูเขาไล่สีเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็วาดรูปของท้องฟ้าค่ะ โดยครูนุ้ยจะเลือกที่พู่กันนะคะ เลือกหัวพู่กันอันที่หนึ่งแล้วเลือกขนาดใหญ่สุดค่ะ ไล่สีฟ้าสีที่หนึ่งนะคะ ก็เลือกที่ Edit ค่ะ แล้วก็เลื่อนลงมาเลือกระดับสีที่หนึ่งนะคะ แล้วกดโอเค หลังจากนั้นก็นำไปวาดโค้งได้เลยค่ะ เป็นรูปก้อนเมฆหรือท้องฟ้านะคะ แล้วก็เลือกถังสีแล้วก็เทสีค่ะ ทีนี้นักเรียนสังเกตว่าหลังจากที่เทไปแล้วมันจะมีเส้นขาวๆอยู่ใช่ไหมคะ ก็ให้นักเรียนกดปุ่ม Control กับปุ่มบวกพร้อมกันนะคะ เพื่อขยายหัวแปรง แล้วก็นำไประบายปิดเส้นขาวไว้ได้เลยค่ะ ค่อยๆทำนะคะ ใจเย็นๆ จะได้เป็นการฝึกสมาธิไปในตัวด้วยค่ะ แล้วก็วาดเส้นที่สองเราก็เลื่อนระดับสีขึ้นไปแล้วกดโอเคนะคะ แล้วก็นำมาวาดไล่ระดับสีที่สองได้เลยค่ะ ก็ลากไปเลยนะคะ แล้วก็เลือกที่ถังสีแล้วก็นำไปเทค่ะ เลือก Edit สีที่สามนะคะ กดโอเคค่ะ แล้วก็นำไปวาดเหมือนเดิมค่ะ ได้สีที่สามแล้วก็เทสีค่ะ แล้วก็ไล่ระดับสีที่สี่ค่ะ กดโอเคค่ะ แล้วก็เทเลยนะคะ อ่า ทีนี้เราก็จะได้วิวของภูเขา
กับท้องฟ้าแล้วนะคะ
ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปวาดต้นไม้กัน ครูนุ้ยก็จะใช้วิธีการเปิดโปรแกรม Paint ขึ้นมาอีกหน้าต่างหนึ่งนะคะ ก็จะพักหน้าต่างอันนี้เอาไว้ก่อน โดยกดที่ปุ่ม Minimize เพื่อพักหน้าจอวิวกับภูเขาไปก่อนนะคะ
ถ้าเราจะเปิดโปรแกรมขึ้นมาวาดอีกภาพหนึ่งนะคะ ถ้าเราไม่ดับเบิลคลิกที่หน้าเดสก์ท็อปนะคะ เราสามารถนำเมาส์มาชี้ที่ไอคอนของโปรแกรม Paint ที่แถบ taskbar ได้เลยค่ะ แล้วก็ทำการคลิกขวาหนึ่งครั้งนะคะ เลื่อนเมาส์ไปชี้ที่คำว่า Paint แล้วก็คลิกซ้ายหนึ่งครั้งค่ะ โปรแกรม Paint ก็จะเปิดให้เราเลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ
อ่ะ เปิดโปรแกรม Paint เลือกดินสอ เลือกขนาดดินสอ แล้วก็เลือกสีดินสอนะคะ แล้วก็ไล่ระดับค่ะ กดที่โอเค แล้วก็วาดต้นไม้ตามต้องการเลยค่ะ ในส่วนนี้แล้วแต่นักเรียนจะออกแบบเลยนะคะ ก็วาดเส้นต้นไม้ไปเรื่อยๆค่ะ วาดไปเลยนะคะ อยากได้ต้นไม้แบบไหนนักเรียนก็วาดเอาตามใจชอบของนักเรียนเลยค่ะ ทีนี้ก่อนจะเทสีสีระดับที่หนึ่งนะคะ ก็ทำการวาดปิดรอยรั่วไปก่อนค่ะ แล้วเลือกถังสีนะคะ แล้วก็เอามาเทสีที่หนึ่ง แล้วไปเลือก ระดับสีที่สองค่ะ กดโอเค แล้วก็มาวาดปิดรอยรั่วนะคะ จะต้องดูให้ดีๆนะคะว่าไม่มีรอยรั่วแล้ว ถึงจะเทสีที่สองได้ค่ะ ไม่งั้นถ้าเราเทไปแล้วมันจะกินพื้นที่อื่นๆ เทสีที่สองลงไปค่ะ แล้วก็ เลือกระดับสีที่สามค่ะ กดโอเค แล้วเลือกดินสอนะคะ แล้วก็เอามาวาดปิดรอยรั่วเอาไว้ค่ะ แล้วก็เลือกถังสีนะคะ แล้วก็เท อ่า ทีนี้ก็ได้ต้นไม้เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเลือกดินสอค่ะ เลือกสีเขียวเพื่อที่จะวาดใบไม้นะคะ แล้วก็เลือกระดับสีที่หนึ่งค่ะ กดโอเคนะคะ แล้วก็วาด รูปทรงของใบไม้ไว้ก่อนค่ะ วาดไปเลยค่ะ อยากได้รูปทรงใบไม้ยังไงนักเรียนก็วาดไปเลยนะคะ ทีนี้ก็ทำใบไม้ชั้นที่หนึ่งที่เราจะเทสีนะคะ แล้วก็เลือกถังสีแล้วก็นำไปเท Edit สีที่สอง กดโอเค เลือกดินสอแล้วก็ไปวาด เส้นขั้นระหว่างสีที่สองที่เราจะเทเลือกถังสีแล้วก็เทลงไปนะคะ Edit สีที่สามค่ะ กดโอเคนะคะ แล้วก็วาดไปค่ะ ถังสีค่ะ แล้วก็เทค่ะ แล้วก็เลือกสีสุดท้ายนะคะ แล้วก็เทค่ะ ทีนี้ เราก็เลือกที่ select นะคะ แล้วก็มา select ใบไม้ค่ะ ลองลากใบไม้ดูนะคะ ลากใบไม้มาวางที่ต้นไม้ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีพื้นสีขาวนะคะ ซึ่งมันไม่สวยงามก็ไปกดที่ select ข้างล่างนี้ แล้วก็เลือก transparent select นะคะ เลือกโปร่งใสหรือโปร่งแสงให้กับพื้นหลังของรูปภาพค่ะ แล้วก็นำไปวาง หลังจากนั้นก็ทำการกดปุ่ม Control ที่ แป้นพิมพ์ค้างไว้นะคะ ก็คือการคัดลอกใบไม้นั่นเองค่ะ แล้วก็ลากไปวางยังตำแหน่งที่ต้องการค่ะ ก็จะได้ต้นไม้ที่ต้องการแล้วนะคะ ทีนี้ก็ทำการ select ต้นไม้เพื่อที่เพื่อที่จะนำไปวางนะคะ แล้วก็กด copy ค่ะ เปิด view ที่เราวาดไว้นะคะ แล้วกดที่ paste หรือวางค่ะ ทีนี้ก็เอาพื้นหลังสีขาวออกนะคะ ไปที่ select แล้วก็เลือก transparent เหมือนเดิมค่ะ ย่อขนาดของรูปต้นไม้ลงนะคะ นำไปวางยังตำแหน่งที่ต้องการค่ะ อ่า แล้วก็กด Ctrl ค้างไว้นะคะ แล้วก็ลากต้นไม้ไปค่ะ อยากวางตรงไหนก็วางเลยนะคะ เด็กๆ ตามที่เราอยากจะตกแต่งชิ้นงานของเราอะค่ะ ก็วางไปเรื่อยๆเลยนะคะ ต้นที่สี่ ต้นที่ห้า อ่า ต้นที่หก เรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้หากเราอยากตกแต่งนะคะ ก็สามารถเพิ่มปุยเมฆได้ค่ะ เป็นการตกแต่งเพิ่มเติมเข้าไปนะคะ ก็ไปกดที่พู่กันค่ะ แล้วก็เลือกเป็นแบบหัวสเปรย์นะคะ แล้วก็เลือกขนาดใหญ่สุด เลือกสีที่เราจะเอาไปพ่นลงบนก้อนเมฆค่ะ เพื่อทำเป็นปุยเมฆอีกชั้นหนึ่งนะคะ ก็ตกแต่งหรือพ่นไปเรื่อยๆเลยค่ะ ตามจินตนาการของเด็กๆเองนะคะ อ่ะ ทีนี้หลังจากพ่นปุยเมฆเสร็จแล้ว ก็จะเพิ่มดวงอาทิตย์เข้าไปนะคะ กดที่วงกลมค่ะ แล้วก็เลือกสีนะคะ ทีนี้ครูนุ้ยจะยกตัวอย่างอันนี้ให้ดูหลังจากที่วาดแล้วมันไม่มีพื้นหลังถ้าเทสีเข้าไปมันจะไม่สวยนะคะ ให้เด็กๆไปเลือกที่สีที่สองแล้วก็เลือกสีค่ะ แล้วก็เลือกที่ Fill Color เลือกเป็น Solid Color ค่ะ แล้วก็นำมาวาดอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่พระอาทิตย์ก็จะมีสีพื้นหลังแล้วก็สีเส้นขอบเรียบร้อยแล้วค่ะ
ทีนี้ก็วาดแสงหรือรัศมีของพระอาทิตย์ลงไปนะคะ
อ่า เพียงเท่านี้นะคะ ไม่ยากเลยค่ะ ก็อาจจะเพิ่มดวงตาหรือรอยยิ้มให้กับพระอาทิตย์นิดนึงนะคะ ก็เติมเข้าไปค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ รูปวิวที่มีสีสันสดใสแล้วก็การไล่ระดับสีค่ะ เด็กๆก็อย่าลืมไปฝึกนะคะ จะได้มีสมาธิแล้วก็กล้ามเนื้อมือจะได้แข็งแรงด้วยค่ะ สามารถใช้งานเมาส์ได้อย่างถนัดนะคะ เสร็จแล้วอย่าลืมกดบันทึกนะคะ กดที่แผ่นดิสสีม่วงค่ะ แล้วก็เลือก Drive ที่เราจะจัดเก็บ อันนี้คุณนุ้ยเลือกเป็น Data D นะคะ แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปในโฟลเดอร์ที่เราจะจัดเก็บเอาไว้ค่ะ แล้วก็เปลี่ยนชื่อหรือแก้ไขชื่อที่ช่อง File Name นะคะ แล้วกดบันทึกค่ะ แล้วก็กากบาทออกไปเลยนะคะ เพียงเท่านี้ก็ถือว่าเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมไปฝึกวาดภาพเล่นนะคะ ซึ่งมันสามารถทำให้เราคลายเครียดได้ แล้วก็มีสมาธิมากขึ้นด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ